ทำไมบุรุษที่หลงทางมาสองคนท่านบอกทางเส้นเดียวกันทำไมคนหนึ่งจึงไปถึงคนหนึ่งจึงไปไม่ถึง พระพุทธเจ้าก็ทักขึ้น พราหมณ์งงเลยข้าแต่พระโคดม ผมเป็นแต่เพียงผู้บอก เขาเดินเองที่เขาไปเองที่ทางผมบอกแล้วเขาไม่ได้ยืมขาผมเดินผมไม่ได้ทำให้เขาเดินเรื่องของเขา ถึงหรือไม่ถึงมันเรื่องของเขาเองผมเป็นแต่เพียงผู้บอกเท่านั้น ผู้ตั้งใจก็ถึงผู้ไม่ตั้งใจก็ไม่ถึง พ่อพระแม่พระทั้งหลาย การฟังธรรมก็เหมือนกัน ทางมีอยู่เส้นเดียวจริง คืออริยมรรค อันเป็นทางของผู้ที่มีจิตใจอันยวดยิ่งแล้ว